สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันนี้มาดามบ้านนา พามาเก็บบรรยากาศแล้วก็พามาชมบรรยากาศแบบข้างทางระหว่างเมืองที่วันอยู่ไปอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์ลสตาของสวีเดนนะคะ ที่วันบอกว่ามันเป็นเมืองใหญ่มาก วันนี้อากาศดีในรอบสัปดาห์เลยค่ะ เมื่อวานนี้ฝนยังตกแล้วก็ลมแรงมาก ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลง ว้ายกล้องจะล้ม อากาศจะเปลี่ยนแปลงทุกวันค่ะ ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งหิมะอ่อนๆนะคะ แล้วทีนี้วันนี้นะคะ มันเป็นวันแรกที่แดดสวยๆ วันก็เลยพาออกมาดูจ้า พร้อมกับแอคท่าถ่าย ตรงนี้คือไม้ที่เขาตัดนะคะ มีพี่ไทยชามเสน่ห์ไทยที่เดนมาร์กบอกว่า ให้นับไอ้วนของมันเนี่ยว่ามันกี่ปีนะคะ เดี๋ยววันจะพาดูค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าอายุไม้เนี่ยประมาณกี่ปีนะคะ แต่อันนี้คือมากกว่า 50 ปีแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม้สนมันโตช้ามากๆจ้า แล้วปีนี้นะคะ เขาก็ตัด ป่าเห็ดเราหลายที่มากเลยค่ะ ปีที่แล้ววันมีเวลาแล้ววันก็ได้สำรวจป่าหลายๆป่า แล้วก็เจอเห็ดค่ะ คันตาแรนเห็ดมันปูสีเหลืองเยอะมากค่ะ ส่วนปีนี้นะคะ เขาตัดป่าหมดแล้วจ้า พร้อมกับชมความงามสองข้างทางนะคะ วันนี้จะเจอเห็ด ขอโทษค่ะ จะเจอสัตว์ป่า ตามธรรมชาติออกมาหากิน แล้วก็ออกมาตากแดด คือทั้งคนทั้งสัตว์นะคะ ต่างรอคอยแดดสวยๆแบบนี้เหมือนกันหมดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สองข้างทางวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังว่าอะไรคืออะไรบ้าง มีสัตว์อะไรบ้างให้เราเห็นเส้นทาง 100 กิโลเมตรจากบ้านวันไปถึงคาร์ลสตามีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยจ้า ตามไปชมนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอกำลังใจให้มาดามบ้านนาสวีเดนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ 1 การติดตาม 1 คอมเมนต์ 1 ไลค์ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ สัตว์ป่าสองข้างทางที่เราจะเห็นทุกครั้งที่ขับรถออกจากบ้านนะคะ ตรงนี้คือวิวชนบทของสวีเดนค่ะ ก็คือกวางตัวเล็กแบบนี้นะคะ วันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ถ้าเป็นกวางตัวใหญ่มันคือแรนเดียร์ค่ะ แต่ไอตัวเล็กเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เราจะเจอแบบนี้สองข้างทางเป็นกวางธรรมชาติที่อยู่ในป่าทุกป่า ที่มีป่าจะมีหมูป่าแล้วก็กวางป่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ กวางมูสตัวใหญ่นะคะ ต้องลุ้นว่าวันนี้เราจะเจอกวางมูสตัวใหญ่ไหมนะคะ แต่กวางตัวเล็กแบบนี้จะเจอตลอดทั้งปีค่ะ ทั้งหน้าหิมะแล้วก็หน้าร้อนนะคะ ซึ่งประชากรชาวสวีเดนมีประมาณ 10 ล้านคน แต่กวางมี 20 ล้านตัวนะจ๊ะ อันนี้คือสำรวจยังไม่หมดด้วยนะคะ กวางมีมากกว่าคนอีกจ้า อันนี้เป็นป่าติดถนนเลยนะคะ นี่คือถนนเส้นหลักไปสต็อกโฮล์ม เมืองหลวงของประเทศสวีเดนค่ะ พอเราขับมาอีกสักหน่อยนะคะ ในโซนที่วันอยู่มันจะเป็นชนบทค่ะ ก็จะมีอุตสาหกรรมป่าไม้แล้วก็ฟาร์มนมนะคะ ฟาร์มวัวนม ฟาร์มวัวเนื้อ ตรงนี้คือเป็นโรงไม้ขนาดใหญ่ของเขต Värmland นะคะ ไม้ตามป่าจะถูกตัดมาส่งที่นี่นะคะ ทั้งทางเรือแล้วก็รถไฟแล้วก็ รถบรรทุกนะคะ ตรงนี้เป็นโรงงานขนาดใหญ่ มีการแปรรูปทั้งกระดาษ แล้วก็ไม้สำหรับสิ่งก่อสร้าง ตรงนี้ที่เห็นนี่จะเป็นไม้สำหรับก่อสร้างเป็นโรงงานขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ คนทำงานน้อยนะคะ ทุกอย่างจะเป็นเครื่องจักรกลมากกว่าค่ะ ที่โรงงานแบบนี้จ้า อีกฟากหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นทางรถไฟค่ะ ที่จะมีการขนไม้เข้ามาที่โรงงานที่นี่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นโรงงานที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วน้ำที่อยู่ติดโรงงานไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเน่าอะไรเลยนะคะ เป็นน้ำที่สะอาดมากๆ นี่คือวัฒนธรรม นวัตกรรมของโรงงานที่สวีเดนค่ะ ตอนนี้เราเห็นอะไรคะ นั่นไกลๆนะคะ เป็นนกค่ะ นกสีขาวนะคะ ดูนะคะ มันบินตามรถที่เขาไถนะคะ นี่เห็นไหมคะ ธรรมชาติสวยงามจริงๆค่ะ ในวิวชนบทแบบนี้ เราจะเห็นอะไรแปลกๆเยอะมาก วันเห็นหงส์สองข้างทางเลยนะคะ หงส์ขาว หงส์ดำ แต่ว่ามันถ่ายรูปไม่ทัน เพราะว่ามันแวบๆ หวังว่าตอนเรากลับมันจะยังคงอยู่นะคะ ตอนนี้คือเราเข้าตัวเมืองคาลสตาค่ะ มีธุระในตัวเมืองใหญ่นะคะ คือเมืองวันเป็นเมืองเล็กๆ ถ้าจะมาทำธุระอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต้องเข้าเมืองใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ชมบรรยากาศวิวในตัวเมืองไปพร้อมๆกันนะคะ พาขับอยู่รอบนอกตัวเมืองนะคะ เราไม่ได้จอดข้างในเลยค่ะ ดูนะคะ หงส์สีขาว หงส์คู่2ตัวนะคะ อยู่ไกลๆนู่นจ้า โอ้ย มันไกลมากนะคะ มันถ่ายไม่ชัดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เรียกว่ามอเตอร์เวย์นะคะ เราจะจอดรถแบบสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้จ้า ต้องเก็บภาพบนรถแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราขับมาถึงตรงโรงงานอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ อีกมุมหนึ่งขากลับนะคะ เห็นความใหญ่อลังการของโรงงานไม้ในสวีเดนค่ะ สวีเดนที่ได้ชื่อว่ามีไม้เป็นทองคำนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศสองข้างทางช่วงเดือนพฤษภาคมในช่วงที่วันอยู่ เมืองที่วันอยู่นะคะ คือมันเพิ่งเข้าสู่หน้าร้อนค่ะ ใบไม้ยังไม่ผลิเลยค่ะ ยังไม่เห็นสีเขียวเลยนะคะ อีกสัก1อาทิตย์ค่ะ มันจะผลิใบไปเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ก็จะเริ่มมีดอกไม้ใบไม้สีเขียวสวยงามขึ้น แล้วเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะที่วันหวังว่าจะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะคะ อุ๊ย มันเป็นเหมือนห่านน่ะ อุ๊ย เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ แล้วก็มีหงส์ด้วยค่ะ ตรงนี้เจอทุกอย่างเลยค่ะ นู่นสีขาวคือหงส์นะคะ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะสวยมากๆเลย แล้วนู่นกวางค่ะ กวางตัวเล็กนะคะ เต็มเลยจ้า มีมากกว่า10ตัวอยู่ใต้ร่มไม้ด้วยนะคะ แล้วก็นกแบบเหมือนนกเป็ดน้ำค่ะ ประมาณนกเป็ดน้ำนะคะ อีกฟากหนึ่งจะเป็นห่านค่ะ ห่านตัวใหญ่ วันไม่แน่ใจว่ามันเป็น สัตว์ชนิดไหน แต่มันเป็นห่านที่บินได้นะคะ บินสูงด้วยนะคะ คนสวีเดนเขาจะไม่ชอบเลยค่ะห่านแบบนี้ เพราะว่ามันจะมากินทุกอย่างลงตรงไหนกินเกลี้ยงตรงนั้นนะคะ นั่นก็คือตัวอันตรายของเกษตรกรชาวสวีเดนเลยจ้า ดูนะคะ วันจะพยายามเดินไปให้ใกล้ที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ธรรมชาติที่สวีเดนไม่กล้าเดินไปใกล้เขาค่ะ เพราะว่านกตัวเล็กอะมันบินไปหมดแล้ว ปรากฏว่าตรงเนี้ยมีฝูงกวางเยอะมากๆเลยนะคะ คือเวลาเราออกมาข้างนอก นี่คือวันอยู่ติดถนนนะ นี่คือถนนค่ะ เราก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ กวางป่านะคะ เยอะมากๆ ประชากรสวีเดนมีประมาณ 10 ล้านนะคะ ส่วนประชากรกวางมีมากกว่า 10 ล้านค่ะ อันนี้เป็นกวางป่านะคะ ส่วนกวางมูสที่ตัวใหญ่ๆ มันเห็นบ่อยแต่ว่ามันไม่ได้เห็นทุกวันนะคะ อันนั้นคือจะตัวใหญ่ตัวสูงก็รถอีกค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือหงส์กับนกอะไรไม่รู้นะคะ ส่วนห่านที่วันว่านะคือมันไปแล้วจ้าเสียดายมากเลยค่ะ Stå här. Så fin. Ja, så fin. โอเค one two three สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจ มาดามบ้านนาด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า โอ้ยลมแรงค่ะ พัดกล้องล้มเลยค่ะ โอ้ย ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ